วันนี้นะคะเราจะมาบอกวิธีการสต็อกน้ำนมแม่อย่างถูกวิธีกันนะคะ เพื่อที่ลูกน้อยจะได้ทานนมอย่างปลอดภัยและมีคุณภาพ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ขอเพียงแค่คุณแม่เนี่ยจะต้องตั้งใจฟังให้ดี หรือหาอะไรมาจดไว้จะได้ไม่ลืมค่ะ การสต็อกนมแม่ เริ่มต้นจากเขียนเลขของถุงน้ำนมไว้เลยเพื่อความสะดวกค่ะ โดยเขียนเรียงลำดับเริ่มต้นจาก 1 2 3 ไปถึงถุงที่ 30 ค่ะ เวลาหยิบมาใช้ก็หยิบจากเลข 1 2 3 ตามลำดับนะคะ เมื่อหยิบถุงที่ 1 มาใช้ ให้เขียนวันที่และจำนวนออนซ์ลงไปสต็อกแต่ละถุงตามปริมาณที่ลูกทานค่ะ หลังจากที่เทนมลงไปในถุงเก็บน้ำนมเรียบร้อยแล้ว ให้รีดลมออก เพราะลมจะทำให้น้ำนมแม่มีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ เวลาเอาไปวางไว้ที่ช่องฟรีซ ให้วางไว้เป็นแนวราบนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นค่ะ หรือง่ายสุดเอาถุงซิปล็อกขนาดใหญ่ แล้วใส่เรียงเข้าไปตามหมายเลขที่รันไว้ แล้วก็เขียนเลขวันที่และเลขที่รันลงไปบนถุงซิปล็อกค่ะ แล้วนำไปแช่ในช่องฟรีซ ซึ่งอุณหภูมิในช่องฟรีซมีผลต่อการเก็บรักษา เช่น อุณหภูมิ-18 องศา เก็บได้นาน 2 สัปดาห์ อุณหภูมิ-20 องศา เก็บได้นาน 3-6 เดือน อุณหภูมิต่ำกว่า-20 องศา เก็บได้นาน 6-12 เดือนค่ะ และเมื่อต้องการใช้ก็เลือกหยิบจากเลขที่รันไว้น้อยที่สุด หรือดูจากวันที่ ให้เลือกละลายน้ำนมที่เก่าที่สุดก่อนนะคะ แล้วนำนมที่ต้องการใช้เอาไปละลายไว้ในช่องแช่ธรรมดาล่วงหน้า 1 วันค่ะ แต่ถ้าต้องการใช้ด่วน เพราะลูกร้องไห้งอแง น้ำนมยังไม่ได้ละลาย ให้หาภาชนะใส่น้ำเปล่าที่มีอุณหภูมิธรรมดาเทลงไป แล้วเอานมถุงที่ต้องการละลายวางลงไปค่ะ น้ำนมแม่ก็จะละลายอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญห้ามนำนมแม่ใส่ในไมโครเวฟหรือเครื่องอุ่นค่ะ เพราะอุณหภูมิสูงจะทำให้คุณค่าทางสารอาหารของนมแม่หายไปค่ะ หลังจากละลายเรียบร้อย ก่อนที่คุณแม่จะให้ลูกทาน คุณแม่ลองชิมก่อนเสมอนะคะ เพื่อเช็คว่ามีกลิ่นหรือรสชาติที่แปลกไปหรือเปล่า เพื่อให้เขาได้ทานนมที่ปลอดภัยและมีคุณภาพค่ะ และน้ำนมที่เอาออกมาละลายแล้ว ไม่แนะนำให้เอากลับไปแช่ฟรีซอีกครั้งนะคะ ละลายแล้วละลายเลย ให้ลูกทานให้หมด ถ้าทานไม่หมด แนะนำให้ทิ้งเลยนะคะ หรือถ้าจะรอไว้เผื่อให้ลูกทานต่อ สามารถไว้ที่อุณหภูมิห้องได้ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าตั้งใจฟังก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพื่อให้ลูกน้อยได้เติบโตอย่างมีคุณภาพและสุขภาพแข็งแรงที่สุด แม่ๆอย่างเราทำได้อยู่แล้วค่ะ หวังว่าข้อมูลที่นำมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ